เอาละครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราจะมาทำการแกล้งคนโดยการเอาจักรยาน ผูกเชือกไว้กับต้นไม้ แล้วก็จอดไว้ให้คนเดินผ่านผ่านมาเนี่ย หยิบ ไปขี่ หรือว่าขับขี่ไป เราไปรับชมกันได้เลยว่ามันจะเป็นยังไง Let's go เอาละครับก็รายแรกของเรามาแล้วเดินจะต้องมองเอ้ยจักรยานไงวันนี้ เห็นจอดตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว อ่า เสร็จโจรเอาไปให้ลูกขี่ดีกว่า เอ้ยโอ้ยแรงจริงๆเลย จุกเลยกู เฮ้ยหยุดหยุดมึงขโมยจักรยานกูมึงหยุดมึงหยุดเดี๋ยวนี้มึงหยุดเดี๋ยวนี้ หยุดกับผีมึงดิกูไปแล้วไปจะแบบเดือฟาดเลยกูไปก่อนแล้ว โอ้โห แกล้งไปได้ โอ้ยจักรยานใครวะเนี่ยโอ้ยสีสวยซะด้วย ขโมยไปขี่ดีกว่า
Olha lá.
นี่
Que isso, velho?
โอ้ยไม่มีใครเจ้าของ
Olha a cara de pau dele.
ไปดีกว่าฮ่าฮ่า
Olha lá, ele.
ไปแล้ว
Olha isso.
เออ ไข่หักหมดแล้วกู เฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุดขโมยจักรยานจักรยานกูจักรยานกูหยุดหยุดกูไม่หยุดกูหยุดมึงจะหยุดไม่หยุดกูไม่หยุดมึงจะหยุดไม่หยุดกูไม่หยุดมึงจะหยุดไม่หยุดกูไม่หยุด
Filho da mãe, ó. Olha ele, olha esse maluco aí, ó.
เราก็มาชมกับ คนต่อไปครับว่า เห็นแล้วครับ
Tá vendo?
เขาคนนั้น
Ó.
ยืนจ้องอยู่
Caralho.
เขาคนนั้นเฮ้ยจักรยานใครเนี่ยชอบเหลือเกินสีสดใส โอ้ย เห็นจอดอยู่นานแล้วไปดีกว่า สู่ความเวิงว้างอันไกลโพ้น เฮ้ยหยุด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  หยุดกูจะหยุดให้มึงจับกูไปหาตำรวจหรือไงกูไม่หยุด เฮ้ยวิ่งป่าราบเลย
Ai, caralho. Faz pose aí, galera. É vídeo, pô. Ah, eu sou da zoeira. Eu sou da zoeira. É vídeo, cara. Acabei de chegar aqui no hotel e vamos ver se o hotel é tranquilo, né? Poder ficar em hotel sozinho aqui sempre é um pouco mal assombrado. Chegando aqui pra dormir agora, vamos ver como é que é o quartinho de hotel, olha. Vamos ver. Que... Mano, que porra é essa, mano? Vocês viram?